ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โอ้โหโหโหดอกไม้รัวมาก ขอบคุณครับ โอ้โห โหนี่ผมขนาดผมแกล้งเพื่อนๆนะเพื่อนๆยัง support คือขนาดผมขนาดนี้นะวันหลังนะผมไม่แกล้งเพื่อนๆล่ะ อุ้ยจะขนาดไหนนะเนี่ย ไว้รอบหน้าผมจะ อาจจะไม่ค่อยแกล้ง คู่กันคู่กันโอเคโอเคลองคู่กันคู่กันคู่กันโอ้ให้ดอกไม้เยอะมากอะ อะไรนะ วันนี้เทไหมผมมันเทให้ผมอยู่บ้านเนี่ยผมจะเทไม่มีใครไม่มีใคร โอเคลองคู่กันนะคู่กันนะ จำอะไรนะฮะจำไว้นะคะพี่โอมจะไม่แกล้งชาวดอมแล้ว <laughs> ผมอาจจะ ไม่ผมแค่ดีใจไงโอ้โหไม่ได้ดอกไม้เยอะมากดีใจที่แบบว่า ขนาดผมแกล้งนะเพื่อนๆยัง support ผมขนาดนี้ ถ้าผมไม่แกล้งจะขนาดไหนโอ้ยวันนี้ดังตายเลย ขอบคุณครับโอ้โหดอกไม้เยอะมากขอบคุณมากครับ ถอยเหรออ่ะผมร้องคู่กันแล้วก็ถอยนะแต่ว่าจะไปเร็วนะวันนี้นะสักประมาณ4 ทุ่มครึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมไปแล้วกัน แล้วผมไปดูซีรีส์นะ จะดูซีรีส์พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าด้วย ใช่ เออดาวหางเออเดี๋ยวคู่กันก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมเยอะมากเลยผมครับโอ้โหติดเรื่องอะไรครับไม่ครับผม มันมีพระเอกหล่อครับคนหนึ่งอะพระเอกผมชอบครับเขาเล่นเรื่อง หนัง เกาหลีนะครับคือ พระเอกเขาเท่ ผมก็ชอบผมชอบใช่ไหมผมก็ดู เรียกว่าดูซีรีส์เขาจบไปเรื่องหนึ่งนะครับ เราก็เลย ดูต่อแล้วก็ ผมก็ตัดผมตามเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปนั่งดูแล้วก็ดูหนังเรื่องใหม่ที่เขาเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะหาดูว่าเขาเล่นหนังอะไรบ้างแล้วค่อยไปตามดูเขาโอ้พี่ขอบคุณมากครับ ทำไมไม่ให้ดอกไม้ผมเยอะจังอะ ขอบคุณครับ อ๋อพี่ แล้วนี่นะ โอเค พอหาคู่กันโทษทีนะเพื่อนผมอ่านไม่ทันนะบางทีนะไม่ใช่พักไซรอยไม่ใช่พักไซรอย เดี๋ยวผม ขอเปิดเพลงอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าผมชอบดาราคนไหน ผมจำชื่อเขาไม่ได้ผมไม่รู้ชื่อเขาเลยแต่ผมแค่เห็นซีรีส์เขาเล่นแล้วเขาเท่ดี น่าชื่อว่าอะไรอะ The Lost Evil อะไรสักอย่างที่เป็น ผมเพิ่งดูจบไปครับ The Lost Evil สักอย่างพระเอกคือคนที่ผมสั้นๆนะครับไม่ใช่ คนผมสั้นๆอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ The Lost Evil อ่ะแต่ว่าคนที่เขา เป็นตำรวจแล้วเขาต้องไปปลอมตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งมาเฟีย เขาเป็นตำรวจแล้วเขาปลอมตัวเขาอยู่แก๊งมาเฟีย ใช่หนังล่าอยู่หนังล่าสุดอะ ไม่แน่ใจอะชื่ออะไรผมจำชื่อเขาไม่ได้เลยแต่ผมแค่เห็นโปสเตอร์แล้วเอ้ยเท่ดีแบบเท่มากมาเฟียเกาหลีใช่มาเฟียเกาหลีใช่ใช่ใช่มาเฟียเกาหลีแล้วเขาอะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนั่นแหละแล้วก็เขาแต่ไม่ใช่คนที่เป็นมาเฟียนะคนที่เป็นตำรวจนะผมสั้นๆนะผมมาตัดผมตามเขาใช่ใช่ผมชอบเขานะ เพราะว่าเขา เท่ดีอ่ะ ก็เลยตอนนี้จะไปหา ซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาดูอะไรเงี้ย จือชางอุงอ่ะผมไม่แน่ใจเขาชื่ออะไรนะแต่ผมดูซีรีส์เขาจบไปสนุกสนุก เขาแบบเท่อะเท่ เขามันเท่อะมันแบบ ใช่ใช่คนที่ว่าเป็นตำรวจนะไม่ใช่คนที่เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียนะ อืม นั่นแหละ ใช่ผมชอบแนวแบบมาเฟียมาเฟียต่อสู้ต่อสู้อย่างเงี้ย มาคู่กันคู่กันผมคุยเยอะแหละเดี๋ยวไม่ได้ฟังเพลง โอเค คำหนึ่ง ขอซ้อมก่อน เราให้รักกันได้ฟรี เราให้รักกันได้ฟรี ไม่ได้มีให้เอาไว้เพื่อใครช้าโอเค คู่กัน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  เราให้รักกันได้ฟรีเอาให้กัน เราให้รักกันได้ฟรีเอามาให้กันบ้างดีคนคนยิ่งคนแก้มปลีไม่มีใครต้องเหงาอีก เพราะว่าไม่ได้มีให้เอาไว้ให้ใครช้า เพราะว่าโลกมันกว้างใหญ่เลยต้องมาเป็นคู่ไงเอาใจฉันให้เธอไปไม่มีใครต้องเหงาใจ และพร้อมจะเป็นคนดีกว่าเดิม ก็ไม่รู้เวลาจะ ก็ไม่รู้เวลาจะพาให้เธอกับฉันไปพบใคร แต่ที่แน่ใจไม่ว่าอะไรเกิดมาแล้วต้องคู่กันถ้ามีดวงจันทร์ก็ต้องมีดาวถ้ามีหน้าร้อนมันก็ต้องมีหน้าหนาวและฉันก็แค่อยากให้ใจเธอมีฉันบ้างได้เปล่า ถ้าเราม กันเธอจะไม่เหงาถ้าจะมีใครฉันก็คงไม่สู้เขาถ้าโอเคก็อยากให้เธอบอกกันเบาๆถ้าเธอมีใจก็แลกกันไว้จะได้เปล่า ครับโอ้พี่เอเคให้ดอกไม้ผมเยอะมากวันนี้มีคนให้ดอกไม้ผมมา 2-3 คนนะเยอะมากนะ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ แหวนดอกหญ้าผมยังไม่คล่องเลยอ่ะใช่แต่ว่ามีคน inbox มาหลังไมค์ผมแล้วส่งเพลงมาผมว่าเดี๋ยวผมจะซ้อมนะ ขอบคุณครับ ใช่ครับผมไปตัดผมมาครับ ได้มีคนขอเรื่องที่เธอไม่หลอกอ่ะ กับ <laughs> มาเขา เอ้ยไม่ได้ผมสัญญาผมจะร้องเพลงอะไรผมลืมเมื่อกี้ อ๋อไอ้ ดาวหางฮัลเล่อะไรอย่างน่าใช่น่าใช่ ไหนไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย โอเคโอเคโอเค ผมอาจจะอ่านไม่ค่อยทันนะเพื่อนนะ อาจจะร้องไม่ค่อยทันเดี๋ยว จะทยอยนะเพื่อนนะ เออ เพลงอิจฉาผมไปฟังมาผมเริ่มร้องฮุกได้ละ เธอแอบรักเขา โคตรอิจฉา อะไรอย่างเดี๋ยวผมลองเล่นเล่นฮุกนิดๆให้แล้วกันเพราะมีขอมาหลายหลายรอบละ หลายไลฟ์ละ จริงจริงจริงโอเคโอเคเดี๋ยวดาวหางฮันเล่แล้วก็ถอย แล้วก็ เรื่องที่เธอไม่หลอกแล้วก็ อิจฉาแล้วกันสี่เพลงแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็อาจจะพูดคุยเล่นๆแล้วก็จบ แล้ววาสนาพูดได้น้องก็ได้ห้าเพลงห้าเพลงน้องห้าเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะลงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งผมต้องไปตามดู ดาราที่ชอบแล้วครับซีรีส์ดูซีรีส์ ได้ได้นี่ผมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยคล่องขอบคุณครับขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับ ขออยู่ในชีวิต วันสุดท้าย ขออยู่ในชีวิตที่เหลือ อยากเป็นคนที่ เป็นวัน คนนั้นไม่จนแพ้เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉัน โอเคขอเข้าฮุกเลยนะผมร้อง verse ไม่ค่อยเป็น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน และเอ็นเข้าไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ เฮ้ยผมรู้แล้ว ก่อนจะจบไลฟ์วันนี้ผมมีไลฟ์ให้เพื่อนๆพิเศษมากถือว่าผม ไถ่โทษเพื่อนๆเมื่อวานนะครับที่ทิ้งไว้ในไลฟ์ผมจะร้องเพลงให้มันเป็น5เพลงที่ผมสัญญามาเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ผมอ่ะที่ผมบอกว่าผมไปอัดเพลงใหม่มาครับ ผมอัดมาตอนนี้โปรดิวเซอร์ส่งครับโปรดิวเซอร์ผมอ่ะส่งมาให้แล้วก็คือ เป็นการโอเคได้ฟังแบบอาจจะยังไม่ได้ balance ไม่ได้ mix นะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่โอเคประมาณสัก 60% เหลือต้องไม่ใส่ยังต้องใส่แบบว่าคอรัสยังต้องใส่ พวกลายประสานอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับได้ ชาบูเหรอหรือว่าอะไรมันได้ ต้มยำโอ้โหแบบได้ต้มยำมาน่ากินเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังตอน สุดท้ายของไลฟ์เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะร้องอีก4เพลงใช่ไหมเมื่อกี้เราร้องดาวหางฮันเล่ไปแล้ว แล้วก็ถอยโอเคผมร้องถอยนะ แล้วก็เดี๋ยวพอถอยเสร็จแล้วเพลงอะไรเพื่อนๆจำไว้นะผมว่าผมอาจจะต้องมาถามเพื่อนๆนิดนึงครับผมลืม แต่เป็นเพลงน้องเบสแน่นอนมีเพลงหนึ่งน้องเบสจำได้ ถอย ขอซ้อมหน่อย รู้มันต้องเหงาฉัน ฝืนใจเธอฉันจะถอยไปอยู่ตรงนั้น ไม่มีใคร ฉัน ทนได้ ได้ถอยไปอยู่ตรงนั้น แต่เธออยู่กับเขาใจ ฉัน ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจรับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลกว่าหวนกัน กลับมามอง วันก่อนเหมือนสอนโอเค พร้อมละ ผมต้องรื้อเมโลดี้หน่อย <coughs> การอยู่คนเดียว ก็รู้ว่ามันต้องเหงา แต่ว่าฉัน คงไม่อาจฝืนใจเธอ ฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอด เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพังเหมือนครั้งก่อน เหมือนตอนที่ไม่มีใคร ฉัน ยังทนได้ ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกินหวนกลับ กลับมามองฉัน ให้เหมือนก่อน เหมือนตอนที่สองเราเคย รักกัน Yeah ครับผมครับ เมื่อกี้ผมขอไล่เพลงอ่ะจะหาฮันเล่ใช่ไหมไอ้คู่กัน จะหาฮันเล่ถูกป่ะ แล้วก็ ถอย มิวยู มิวยูเสร็จแล้วก็เพลงน้องเบส ขอบคุณครับขายเจชนาทิพย์โอ้ขอบคุณครับ ถอยเอ้ย ใช่ใช่มิวยูมิวยู ลองซ้อมก่อนนะผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ผมไปฟังมาแล้วนะเพื่อนๆบอกให้ฟังก็ไปฟังมาดู เออเซเว่นอัพยังลืมเลยเพื่อนๆลืมเซเว่นอัพไปเลย อะไรนะ ไม่ฉันขอ รู้ไหมฉันขอได้ฉัน ผมลืมเมโลดี้ข้างหลังว่ะ ผมจำได้ข้างหน้า รู้ไหมฉันขอได้ช้าที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันขอได้ช้าที่เธอมีแต่เขา เขา ฉันมันก็แค่ เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา โอ้ มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไป ครอบครองดำน้ำผมลืมอ่ะ เอ้ยผมติดไว้ก่อนเลยว่าผมเล่นให้ผมติดไว้ก่อนผมยังจำไม่ค่อยได้ ใช่ใช่ จำได้รู้ไหมฉันขอได้ช้าที่เธอรักเขาเพลงเพราะมากนะชอบมากเลย ชื่อเพลงใหม่นะครับผมยังไม่ได้แต่ว่าผมกะว่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งวันที่ ผมเข้าไปเพราะว่าผมอัดตัวเมนนะครับตัวเสียงหลักไว้เสร็จหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ของคุณหมีครับแต่ยังไม่ได้ใส่ พวกลายประสาน ยังไม่ได้ใส่ลาย ad-lib อะไรมากมายครับ ใช่ ก็เลย ยังไม่ได้แบบว่า เดี๋ยววันนั้นน่ะพอถ้ามันเป็นใส่ ad-lib ใส่เสียงประสานเสร็จนะครับผมจะมาลองเปิดโหวตที่เราเคยคุยกันไว้นะ เปิดโหวตว่า เฮ้ยสรุปว่าจะเอาชื่อเพลงอะไรดีใช่ ได้เรื่องเธอไม่หลอกนะผมจำได้เดี๋ยวรอบหน้าผมจะ เจอน้องโบ๊ทจะร้องกับน้องโบ๊ทแต่ผมชอบน้องโบ๊ทมากผมชอบจริง โมสนุกมาก แบบสนุกจริง โอเคตอนนี้เพลงสุดท้ายนะเรื่องเธอไม่หลอกนะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงผมให้ฟัง แล้วก็คุยเล่นเดี๋ยวผมจะร้องฝั่งธนดีกว่าฝั่งธน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ